พาผมมาที่ไหนเนี่ย
นี่มานี่มานี่
ไหนยังไงเอาตายแล้วเราจะเจอสาวจริงหรือเปล่าวันนี้
สวยด้วย
สวยด้วยนะตายแล้ว เอายังเอายัง
ครับมา
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการจูงมือไปซื้อรายการ ทางไหนอะตรงนี้นะสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการจูงมือไปซื้อรายการที่ช่วยลดทอนทุกการตัดสินใจของคุณให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นและถูกต้องตรงใจคุณรถก็วิ่งจังเลยยังไงแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทาง Facebook และ YouTube ของเช็คราคาปิดหน้าปิดตาขนาดนี้นี่เอาใครมาเล่นก็ได้มั้งไม่ต้องเอาผมมาก็ได้
วันเนี้ยตั้งใจจะพาพี่ตี้อ่ะมา blind date มันก็เลยต้องปิดตาสาวสามคนมีสามที่อันเนี้ยเรามาที่แรกก่อน
คือวันนี้ผมได้เดทกับสาวสามคนเลยเหรอสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่า
สวยพันแท้
พันสวยแท้เลยนะ
พันแท้
ติ่งรายการเราเลย
ผมเป็นแฟนคลับด้วยเหรอ เอาผมเดินเข้าไปแล้วนะ
อ่าประตูบ้านสาวแล้ว
นี่เหรอประตูบ้านนะ
อ่า
เปิดตามาอีกทีอยู่พัทยาไม่เอานะแล้วกล้องอัดอยู่ปะเนี่ยหลอกให้ผมเดิน อุ๊ย หมาดุซะด้วยถ้าผู้หญิงรักสัตว์ผมก็จะรักสัตว์ด้วย นี่โผล่มาอีกทีอยู่ซาฟารีเวิลด์ไม่เอานะ
อีกก้าวหนึ่งอีกก้าวหนึ่งป่ะ
ถ้าไม่สวยนะผมโกรธทีมงานจริงด้วย อุ๊ยหอมแก้มด้วยอ่ะ นี่มันหมา แต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมนี่ทำไมทีมงานทำกับผมแบบนี้ผมนี่ตั้งใจมาเจอสาวเลยนะไม่เป็นไรยังไงผมรักสัตว์อยู่แล้วต่อให้คลิปนี้ไม่ได้เดทกับสาวเดี๋ยวผมถ่ายรูปกับหมาล่อสาวก็ได้เนี่ย จักรจี หมากับน้ำเนี่ยมันของถูกกันอยู่แล้วแต่ผมให้โมจิมาว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าโมจิมาเล่นน้ำกันเร็ว สี่ขาสเตชันนะครับบริการอาบน้ำตัดขนแต่งขนหมาแมวเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทไปจนถึงหกร้อยห้าสิบบาทราคาขึ้นอยู่กับขนาดตัวเลยครับ S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วแต่สายพันธุ์ขนสั้นขนยาวได้หมดส่วนบริการว่ายน้ำสาดน้ำเกลือนะครับราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงเจ็ดร้อยบาทต่อชั่วโมงนะครับราคาคิดตามไซส์เหมือนกันบริการรับฝากเลี้ยงหมาแมวนะครับมีสองแบบแบบไปกลับและแบบค้างคืนถ้าไปกลับเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าบาทไปจนถึงสี่ร้อยยี่สิบบาทถ้าค้างคืนก็สามร้อยห้าสิบบาทจนถึงหกร้อยบาทครับราคานี่แตกต่างกันตามขนาดของห้องพักครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีบริการเสริมพาน้องหมาวิ่งเล่นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลือกตัดสินใจกันดูได้เลยครับ นะโมจิไม่เล่นด้วยแล้วหวงไก่ซะด้วยเขามีแต่หมาห่วงก้างอันนี้หมาห่วงไก่โมจิ เรียบร้อย ดูทรงแล้วไม่มีหรอกสาวๆวันนี้เมินแล้วไม่เอาผมแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกสองที่ที่เราจะไปกันไปดีกว่าครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ ดี ดี Dog Service นิมิตใหม่นะครับเปิดมาแล้วสิบห้าปีบรรยากาศร่มรื่นส่วนบริการที่นี่เขาก็มีหลากหลายตั้งแต่ว่ายน้ำเนี่ยที่สำคัญมีบริการรับเผาศพน้องหมาที่คุณรักด้วยมีรักแล้วก็ต้องมีจากวันนี้ผมนัดน้องหมาไว้สองตัวน่ารักมากวุ้นเป็ดกับน้องเห็ดหอมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับจ๊ะเอ๋ วายอันนี้เห็ดหอม คนไหนวุ้นเป็ดนิ่งแอบฉี่ในน้ำปะเนี่ยมีท่าเหมือนแอบฉี่ในน้ำเลย
ไม่แล้วรู้ได้ไงว่าเขาแอบฉี่ในน้ำ
ผมก็ทำแบบเนี้ยอันนี้เอามา พร้อมยังเตรียมตัว ไป ตัวนี้ของนายเห็ดหอมฮึบ
อันนี้ของอาร์ตี้อันนี้ของอาร์ตี้
อันไหนอันไหนของผม ที่นี่นะผมบอกเลยว่าร่มรื่นมากดูแล้วยังอยากกระโดดลงไปเล่นกับน้องหมาเลยเสียดายไม่ได้เตรียมชุดมาอืมนี่โดดแล้วเนี่ย นี่สวนกว้างขวางให้น้องหมาวิ่งเล่นได้แบบเต็มที่
ไหนน้องหมาวิ่งยังไงน้องหมา
น้องหมาวิ่งอย่างนี้ อันนี้คืออะไรให้ผมกินน้ำเหรอ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเขาเตรียมไว้ให้เรา
นี่ดูฝั่งนี้นะครับสำหรับน้องหมาที่หิวผัดกับข้าวกินเองได้เลย
แล้วรู้ได้ไงว่ามันกินอันเนี้ย
ผมก็กินเหมือนกันเหนื่อยแล้วเนี่ยวันนี้คือบรรยากาศดีมากครับรับรองว่าดูแลอย่างดีไม่แพ้เจ้าของแน่นอนครับ ดี ดี Dog Service นะครับบริการอาบน้ำเป่าขนคิดราคาตามขนาดสายพันธุ์สามร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทก็ขนาดเล็กๆไปยันใหญ่เลยล่ะครับส่วนบริการว่ายน้ำราคาสามร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึงเก้าร้อยบาทต่อชั่วโมงราคาก็แบ่งตามขนาดสายพันธุ์ครับ S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่สำคัญถ้ามาบ่อยเนี่ยยังเลือกซื้อแพ็กเกจที่มาประจำสมัครสมาชิกได้ด้วยราคาก็จะถูกลงไปตามโปรโมชั่นของทางร้านครับมีแบบสมาชิกรายปีและหกเดือนด้วยนะส่วนบริการรับฝากเลี้ยงของ ดี ดี Dog Service นะครับมีทั้งห้องพัดลมและห้องแอร์ห้องพัดลมเนี่ยสี่ร้อยบาทห้องแอร์ห้าร้อยแต่ถ้าเป็นแอร์ วี ไอ พี เนี่ยเจ็ดร้อยบาท และบริการพิเศษของที่นี่นะครับเขารับจัดงานศพของสัตว์เลี้ยงด้วยค่าบริการเนี่ยคิดเป็นน้ำหนักตัวราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปจนถึง หกพันห้าร้อย บาทมีบริการฝึกสอนให้รับฟังคำสั่งฝึกความอดทนด้วยและเจ้าของเขายังบอกอีกนะครับว่าที่เนี่ยเจ้าของดูแลเองมีการปล่อยให้หมาเดินอิสระได้วันละห้ารอบ และที่นี่ที่สุดท้ายของเรานะครับฮักหมารามอินทราบรรยากาศที่นี่นะครับบอกเลยว่าโอ้โหนี่มันรีสอร์ทหมาชัดๆนี่เราก็พาน้องหมามาเล่นน้ำแล้วเราก็นั่งดูไปเพลินๆสั่งขนมขนมมากินก็ได้นี่นี่ดูมันฟัดมือใครก็ไม่รู้สีแดงนะพี่ชอบจังเลยมือแดงเนี่ย ผมเห็นดึกๆผมวิ่งหนีเหมือนกันนะ
นี่นี่นี่น้องเขามาให้เล่นด้วยเนี่ย
เอามาขอได้ป่ะ ไป โดนเพื่อนแย่งอีกแต่ไม่เป็นไรก็อยู่กันทั้งวันไปเลยเอาให้เปื่อยไปเลยนี่ครับและที่บอกว่ามันที่เนี่ยมันเหมือนรีสอร์ทนะเพราะว่าบรรยากาศรีสอร์ทก็ต้องมีครบครันอย่างอันนี้เนี่ยเวลานัดเพื่อนแล้วไม่ตรงเวลาเนี่ยต้องเอาอันนี้ไปเลยสายจุงแฮ่โอเคไปต่อแห้งแห้ง
แห้งมากเลย
นี่ก็มีอุปกรณ์ครบครันสำหรับดูแลน้องหมาอาหารน้องหมาก็มีสำหรับหมาพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้แปลกตาผมมากเลย เค้กหมา มีเค้กหมาด้วยอ่ะให้ตายเถอะก็คือเรียกได้ว่ามาที่นี่มีครบนี่เขาก็มีโซนให้ผู้ปกครองรอด้วยนะครับสบายๆตรงนี้ก็เป็นโซนที่พักของหมานะครับสำหรับหมาตัวใหญ่แล้วก็มีที่ให้วิ่งเล่นด้วยเป็นไงกว้างขวางดูนะคิดว่าตัวไหนจะได้ครับฮึบฉลาดด้วยอ่าไปแล้วรอบนี้ของจริง
Run.
อ้าวที่ฮักหมานะครับมีบริการอาบน้ำเช็ดหูราคาเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทบริการว่ายน้ำอาบน้ำเป่าขนเนี่ยตามไซส์ของน้องหมานะครับนับเป็นน้ำหนักตั้งแต่ห้ากิโลจนถึงห้าสิบกิโลกรัมพันขนสั้นขนยาวและขนหนาก็แยกไปตามราคาครับเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีชูชีพน้องหมาแล้วก็อาบน้ำให้ด้วยมาดูบริการฝากเลี้ยงของที่ฮักหมานะครับถ้าเกิดมาเช้าเย็นกลับราคาอยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยบาทถ้าเกิดว่าค้างคืนก็ไม่มีเพิ่มเติมอะไรเสียแค่ค่าห้องครับผมราคาสี่ร้อยห้าสิบไปจนถึงแปดร้อยห้าสิบพิเศษตัวที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบริการเสริมที่นี่ก็มีสินค้าช้อปปิ้งมากมายครับและถ้าปวดหัวเนี่ยฝึกน้องหมาไม่ไหวก็มี dog training เอามาฝึกที่นี่ได้เหมือนกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามสถานที่วันนี้ที่เราไปราคาเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ไล่ๆกันเพื่อนๆไปตัดสินใจกันเอาเองทั้งสามที่ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสถานที่ location เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดราคาเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้รายการจูงมือไปซื้อก็จบลงแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งทาง Facebook และ YouTube ของเช็คราคาด้วยนะครับและคลิปหน้าจูงมือไปซื้อจะพาไปเที่ยวไปดูไปกินอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยหรืออยากดูอะไรก็คอมเมนต์ลองคอมเมนต์มาได้นะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวผมไปหาน้องเจนนี่ก่อนเจนนี่เรียกผมแล้วเรียกแต่เช้าเห่าอยู่นั่นนะไหนบอกจะพามาเดทก็ไม่ได้เดท